รีบเลยนะ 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 ขึ้นทางไหน ฮะ ขึ้นได้ไหมทางเนี้ย ขึ้นไหม ขึ้นด่ะ ขึ้น รอใครอ่ะ รอสาวบ่ รอใคร รอสาวบ่ สาวมาไหมวันเนี้ย ไม่ยอมเข้าประตูตัวเอง รอให้เราไปเปิดประตูให้ กลัว พอเริ่มอ้วน ประตูก็จะแบบอึดอัดนะ คงจะอึดอัด ออสติน ฮัลโหล ออสติน ไปรอให้เราเปิดประตูให้ เข้ามาไหม เข้ามาไหมครับ หนาวไหม หนาวไหมเอ่ย นั่งอยู่นั่นแหละ นั่งรอสาวอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมา ไม่ต้องเข้ามาเด้อ ว้าว <laughs> ลมเย็นเย็น ลมวีวีเลย ง่วงนอนนะสิ หลับลงไหมน่ะ หนาวก็หนาว ออสติน หนาวไหม หนาวไหมครับ ทำไมไม่เข้าประตูตัวเองอ่ะ หืม ออสติน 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 อยากเข้าบ้าน เข้าไหม จะเปิดประตูให้ ออสตินจะเข้าบ้านไหม ออสติน ออสติน เข้าไหม เข้าไหม เปิดประตูให้ ไม่ตอบ ไม่ตอบ ลองออสตินตอบมาสิ ค่อยวิ่งเลยแหละ <laughs>